Z T V.
ตอนนี้พามาอยู่ที่บูธของฮุนไดนะครับ ต้องบอกว่าผมเดินดูแล้วเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยโอ้โหสวยมากๆ สวยจริงๆนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะพาชมรถเนี่ยมาคุยกับผู้บริหารก่อนคุณโอ๊คนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
คอนเซปต์ของบูธฮุนไดก่อนแล้วกันพี่มีอะไรบ้างครับ
บูธของเราคอนเซปต์คือ Pixel Cloud คำว่า Pixel เนี่ยหมายถึงว่าไฟหน้าไฟท้ายของรถฮุนไดรุ่นใหม่ๆของเราเนี่ยจะเป็น
อืม
Pixel Pixel อยู่นะครับแล้วก็เอา
อืม
Pixel เนี่ยมาแปะไว้บนเพดานของบูธเรานอกจากบูธแล้วเนี่ยรถที่เรามีอยู่ในสแตนก็มีความแตกต่างจากฮุนไดในทุกๆปี
อ๋อ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์เลยไหม
ใช่ครับเราวันนี้เราเปิดตัวรถใหม่
ครับ
สาม รุ่นด้วยกันไฮไลท์อันดับแรกก็คือ IONIQ ไฟว์ นะครับซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเรามาโชว์หลายทีแล้ว
ครับ
ทำไมไม่ขายสักที
อืม
ปีนี้เราเปิดรับจองสิทธิ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถจองกันได้
ครับผม
นอกจากนั้นรุ่นอื่นเราจะเห็นเป็นมี Premium เอส ยู วี อีกหนึ่งรุ่นเรียกว่า
อ๋อ
Hyundai Santa Fe คันนี้เป็น Premium เอส ยู วี นะครับขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นภายในเนี่ยจะสามารถนั่งได้ถึง เจ็ด ที่นั่ง พร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยนะครับแล้วเครื่องยนต์เนี่ยเป็น
ครับผม
หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบไฮบริดเรามีตัวแรงอีกคันหนึ่งคือเครื่อง สอง ลิตรเทอร์โบนะครับเรียกว่า Elantra N แรงม้า สองร้อยแปดสิบ แรงม้าอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย ห้าจุดสาม วิเท่านั้น
สุดยอดเลยครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นมันคือ sport car ในคราบของรถ สี่ ประตู
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
สำหรับลูกค้าที่มองหาฮุนไดอยู่ในทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Staria Stargazer Creta เนี่ยเราให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุดนานถึง
อืม
สี่สิบแปด เดือน
ครับผม
นะครับแล้วก็ยังแถมประกันภัยชั้น หนึ่ง ฟรี หนึ่ง ปีด้วยหรือแม้กระทั่งรถรุ่นใหม่ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
Santa Fe เราก็แถมประกันด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็
ครับ อืม
IONIQ ครับถ้าลูกค้าจองสิทธิ์กันก็สามารถที่จะได้รับประกันภัย หนึ่ง ปี แล้วก็ Wallbox Charger ที่บ้านติดให้ฟรีด้วย
ยังไงฝากด้วยนะครับที่บูธของฮุนไดครับผม ขอบคุณพี่โอ๊คมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ